เอามาโนนาศิรกา โนภาภูมิบาลปุญญวิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสิริ นัน หลังหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ชัย โย ชัยโย ชัยโย ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับค่าเดินทางก็ติดต่อด้านนอกได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนอยากจะถ่ายรูปกับพระบรมฉายาลักษณ์หรือจะทักทาย เราเชิญได้เลยนะครับ
ไม่ออกครับมีคนถามสติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์เห็นทางฝ่ายเลขาบอกอยู่ในซองที่แจกทุกคนนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะครับตาธงชาติรักในหลวงผลแผ่นดินนะกับสติ๊กเกอร์ที่เป็นตาชมรมมีแจกข้างนอกครับเขายืนยันนะทุกคนออกไปได้รับครับ
เครือข่ายตลาดกาดบัว เครือข่ายเจ๊จุก